สวัสดีครับผมตอนนี้ก็อยู่กับบุญนำโชคนะครับผมทางบุญนำโชคได้มาตามตัวเลขของเซียนม่วนแจ้งวัฒนะครับผมอ่าหลังจากทาง FC ครับถามหาตัวเลขของเซียนม่วนอ่าว่าย่ามใดสิได้อ่าตอนนี้ก็ได้แล้วครับอ่าได้ชุดเต็มมาเด้อครับอ่าเพราะว่าเซียนม่วนเพิ่งกลับจากทำธุระครับผมอ่ายังบ่ได้ตัดให้อิหยังครับกับเบิ้งชุดเต็มไปก่อนอ่าเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวยังไงบุญนำโชคก็จะมาตามอีกเทือหนึ่งครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อบ่เป็นการพลาดในคลิปต่อไปของบุญนำโชคจังใดเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเซียนมอนครับ
สวัสดีค่ะ
อาเมื่อนี้กับภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มาพบมาพอครับเซียนม่วนแจ้งวัฒนะนะครับ ซึ่งงวดที่แล้วกับสามตัวแตกนะครับ
สองงวดติด
เอ่อสองงวดติด
สองหรือสาม
สอง
สอง
สองงวดติดเอ่อสองงวดติดงวดนี้เขากับ
สองงวดอ๋อ
จริงจริงๆแล้วก็ตีมาแทบทุกมวนหังบ่ได้เว้ามาเว้าสู่หมู่ฟังซื่อ
มารุ่น อืม เออ
อืม
อันนี้งวดที่สาม
อืม
อ่าให้จับตามองดีๆสำหรับในส่วนของโตเลขสามโตนะครับ ซึ่งอ่าสีหายมาจะรางวัลนี่ก็คือ หลังจากตัดแล้วก็สีเหลืออยู่สี่หาหาง แต่ว่านี่คือชุดเต็มมื้อนี้เนาะ
ครับ ชุดเต็ม
อืม เนื่องจากว่า อ่าได้มีการเดินทางลงไปกรุงเทพแล้วก็มีการเดินทางขึ้นมาบ่บ่ทันมีเวลากำลังยากนะ
เออยาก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 
อ่า
ก็เลยสิปล่อยชุดเต็มซะก่อนอ่า
เออให้เขาผู้ใดเพิ่นมักให้เพิ่นตัดเอา
อ่าชุดนี้ อืม
คือว่าไอเดินทางลงไปกรุงเทพนี่ตัวเลขชุดนี้แม่นเอามาจากกรุงเทพแมันปะ
อันไปย่างไปเลาะๆอยู่แถวไอ้ไอ้นั่นพุ่นล่ะ ว่ามันคักอยู่ล่ะได้มาจาก
ไปอยู่เอา
กองฉลากพุ่นล่ะ
อยู่ข้างกำแพงกองสลากเขาเขียนไว้เห็นบ่
แม่นเขาเขียนไว้
อืม
ซุ่มมือบอลไปเขียนไว้ข้างกัน
เออ
จดเอารถบ่
ส่งส่งอยู่ส่งอยู่แต่ว่าก็ลองเบิงลองเบิง
อืม อืม
เอ
เอา
เอากะ
่อบัดเทื่อมันถูกใจผู้ใดนะ
ให้ง อืม
อืม
อันนี้ก็บ่ทันได้สมบูรณ์นี่นี่ อันนี้ฟ้าวก็ได้เอาว่าเห็นอยากเบิ่งก็เอาให้ซื้อ
อืม
อืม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 โอ
อ๋อ
เออ
ครับ
เคโอเค
อืม
แล้ววันนี้จุดสองตัวนี่ที่เป็นบนข้างล่างหรือจังไดในกรณี
อ่าจริง ๆ แล้วส่วนใหญ่มันสิเป็นลาง
ที่เป็นล่างสองตัวนี่เนาะ
แม่น
สองตัวนี่คือชุดล่างเด้อ FC เด้อ่
เอ อ
ครับ
อยากซื้อทั้งล่างทั้งบนก็ได้ มันก็มีอันมีมีบางครั้งก็ออกทั้งบนทั้งล่าง
โอ้แปลว่าบ่มีความแน่นอนสำหรับล่างบนไผมักบนกระเทือนบนรถ
เออ แม่นแม่น แต่ที่แน่ ๆก็คือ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  หมายถึงแปดสิบยี่สิบนี่ก็คือแปดสิบเปอร์เซ็นจะเป็น
ล่าง
ล่างยี่สิบเปอร์เซ็นก็จะเป็นบน
อืม
ก็จะมีบ้างมีได้ทั้งล่างทั้งบน
อ๋อ อ๋อ
อืม
แต่ว่าในส่วนสามตัวนี่งวดสำหรับงวดนี้ก็สิปล่อยหกตัวสองกันเพราะว่ายังบ่ทันมีเวลาตัดเนาะค่ายากอยู่เนาะ
แมนแมน
อ่า อันนี้ก็เอาชุดเต็มไปจังกัน
อืม
อืม
อืมชุดเต็มเอาไปวิเคราะห์เบิ่งสักกันว่า อ่า ไปเข้ากับเลขมักเจ้าของบ่แต่เดี๋ยวนี้แอดเลี้ยวไปเดี๋ยวนี้อยากตัดให้แล้วเดี๋ยวนี้
เออ เดี๋ยวเสร็จ
มันหลายโพดเดีย
เสร็จ บ่เสร็จภารกิจก่อนเดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ใกล้โค้งสุดท้ายแล้วสิอันเดี๋ยวสิแจ้งให้ทราบอีกเทื่อ
เออ อืม อืม
เพราะว่าอันอันนี้คือมันยากแหมมันติดธุระบ่ทันได้แล้วเนาะก็เลยเอาเอาให้เบิ่งซังก่อน
อืมเอา
ก็บ่แน่บางทีผู้ใดคันบัดเที่ยผู้ใดอ่าอ่ามักตัวใดกะเบิ่งเอาจ้องเอาก็แล้วกัน
อืมเอาเอาจังซี่สักก่อนเนาะอีกจ้อมือจ้อเว้นวันต่อไป
แม่น
จ้อมือจ้อเว้นจักหน่อยก็ค่อยมาเบิ่งอ่าตัวตัดออกแล้ว เนื้อเนื้อเน้นๆนะครับ
แม่นแม่นแม่นใกล้ๆก่อนใกล้
ซึ่งวันวันนึงก็ตัดออกแล้วเหลือสามหางเท่านั้นแม่นบ่
อ่า จริง ๆ แล้วมีอยู่สี่
สี่หาง
อ่าขั้นก็สิสี่เพราะว่ามันเป็นเลขตัวเดียวกันสองอัน
โอ้
เออเป็น
ที่จริงมันสิเป็นห้า
อ่า
อ่า ก็เลยตัดออก อ่า มันเป็นเลขซ้ำก็เลยเหลือสี่
เออ แต่ว่าแต่ว่าคันซื้อก็ซื้ออ่าถือทั้งคู่กลับไปกลับมาอยู่อยู่ในชุดอ่าหกหนึ่งแปดแปดหนึ่งหกเอียงอะ
ถ้าว่าท่านมันถือตรงตัวนี้ อืม ไปตัดตัวตรงออกบัน
แมน
นานละอ่าแต่แล้วก็เลยถือตัวโต๊ดบัน
ถือในตัวโตด
อืม หาการ
อันนี้ก็
นานาจิตตังเนาะ
ไอ้ขั้นขั้น
เออมักจัง
ขั้นบัดเอ่อบังเอิญถือตาผู้ใดบ่เห็นแล้วว้าวบางสีมันถือใจผู้ใดก็เอา
อืม
มีหน้าขายหน้ามีเฮียนขายเฮียน
อืม
จัดไป
ขายเฮ็ดหยังหั่นบัดนี้
เอาก็ขายไป
อืม
เอาไว้แต่ซื้อเบียร์กิน
โอ้
อ่าก็เว้าเล่นหัวนัวหัวม่วนไปเด้อพ่อพี่น้องเด้ออันนี้คืออ่าบ่ได้แนะนำให้ไปถึงขนาดขายนั่นขายนี่มาลงทุนปานนั้นดอก อันนี้ก็เป็นตัวเลขให้ไปเพื่อให้แนมให้ไปเพื่อให้เป็นแนวทางซื่อๆอ่าซึ่งตัวเลขมันก็ถูกผิดมันเป็นเรื่องธรรมดา มีงวดถึงงวดผิดแต่ว่าอ่ามันเป็นความบังเอิญที่ถูกต่องวดกันมาถึงสองงวดนี่ก็ถือว่าบ่ธรรมดา
แม่นครับ ครับ ครับสำหรับสามโตเนาะ
อืม สำหรับสามโตเด้เน้นเลยสามโตนี่เซียนม่วนนี่สิถนัดทั้งสามโตหลายกว่า
อืมสองโตเซียนม่วนว่ามันหน่อยโพดว่าซั่น
เออ มันหน่อยมันหน่อย
จริง ๆสิบอกถือหกโตพุ่นดิ
ที่จริงนะ
อ่า
โอ้
แต่ไอ้โอ้ยเอาซ้ำนี่ล่ะว่าซั่นอ่าจริง
บ่ ที่บอกเตียเทียละหกตัวเลย
ๆอ่ะ สิย่านแบบไอ้ทั้ง FC ไปพากันหาซื้อทั้งหกโตมันสิยากกันนะ
เอา บุญนำโชค
อันไหนครับ
ภาษาหยังหกตัวเสี้ยนม้วนที่ว่าที่บอกเทียละหกตัว
อิหยังเกาะ
อ่าผมเนี่ย
สัปเหร่อ
นะ
สัปเหร่ออีก
สัปเหร่อได้หกตัวบ่
สับเปลือเอก
จ้า
อืม
โอ้
สัปเหร่ออีก
ผมเนี่ย
อ่า
บอกเทียละเก้าตัวเลย
เลขนะ
เนื้อ
เอา
ผมบอกเทียละเก้าตัว
แต่ว่า
ให้ไปจับใจกันเอาเอง
โอ้โอ้ยพ่อแม่นล่ะแหม
แล้วแต่ไอ
มีมีมีเลขตรงกันกับไอ้ในใจเฮาบ่นี่โอ้ย ตรงอยู่ตัวนี่ตรงเลขพญานาคเข้าอยู่ตัวนี่
ตรงตรงอยู่
อืมเออมีตรงพญานาค ตรงกับเสียเอกนำบ่ล่ะนี่ ตรงกับไอ้
สับเปลือก
สับเปลือเอกบ่ล่ะนี่
เอออ๋อสัปเหร่อเอกเพิ่นได้ตัวใดมาเกาะ
เพิ่นได้อิหยังก็ละหนึ่งอิหยังล่ะเก้าห้าหกนี่ล่ะ
จำบ่ได้จำบ่ได้แล้วมันหลายไอ้นี่โพดหลายสำนัก
สำนัก
อืม
อืมอ่าก็ยังอยู่ในอยู่ในเก้าอยู่ก็ยังติดหลักเก้าติดหลักห้าอยู่เนาะ
ครับ
เออ
อืมก็ถือว่าใกล้เคียงกันเนาะ
เก้าห้าหก
อืม
อืม
สองแปด
เออนั่นแหละเดี๋ยว
ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเถอะตัว
เออ คันไอเดี๋ยวเอาไว้
อืม
มีเวลาก่อน เดี๋ยวสิจัดไว้ท่าไม่แบบแบบเน้นๆไว้ท่าเออ
อืม
สิตัดให้
อันอันนี้เอาไปเดี๋ยวตัดให้ เดี๋ยวเอาไว้ไกลๆช่วงนี้ยากแห้งหลาย
เอา
อืม
แต่ส่วนของเลขวิ่งอ่าของเซียนม่วนแจ้งวัฒนะนี่ก็คือ วิ่งไปที่หากับเก่าแม่นบ่ครับ
แมน
มีตัวตัวเน้นตัวใดหากับเก่าเนาะครับ
ก็อันจริงจริง ๆ แล้วก็มักทั้งสองอันก็เลยตัดสินใจบ่ถูก
อื
อืม
คือความจริงแล้วนะก็เออคันจะเอาตัวใดตัวหนึ่งก็ย้านตัวหนึ่งหลุดตัวหนึ่งอันนั้นก็เลย
ม
เออ
เอาวิ่งไปพร้อมกันรวด
วิ่งไปพร้อมกัน
อืม
อืม
แม่น
วิ่งไปพร้อมกันรวดซับลาบซับลาบไปรวด
สำลาบสำลาไปคู่กัน
อืม
นั่นล่ะ แล้วคันมีผู้ใดก็คิดว่าเจ้าของอ่ามีที่คิดว่า เออ อาจสิรู้สึกว่าถูกใจตัวใดก็สิตามไปก็แล้วแต่ท่านผู้ชม
คัดเนาะ คัดไปจับคู่ได้ อืม คัดไปจับคู่กับเลขเจ้าของเลขเด่นเจ้าของนั่นล่ะได้
อืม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 
ครับ
อืม ตั้งแต่เฮ็ดเลขมานี่ตั้งแต่ต่องวดมานี่ฝันฝันบ่เป็นแต่เป็นเลขตัวใดคิดว่าส่งสิมักตัวใดในในชุด
อัน
เก้าชุดโตนี่
อันก็สิเว้าความเก่าสู่ฟัง
อืมอืม
ยากจนบ่มีเวลาสิฮอดแต่นอนก็ยังนอนบ่ได้นอนแบบเป็นพอสิได้ฝันนะมันยากโพดหลายจักยากหยังยากแรงจนว่าได้แบบจั่งซี้ล่ะก็เลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทุกอย่างลงตัวแล้วสิสิไอ้นอนฝันเบิ่งอยู่
อืม
สิยากปานใดก็อย่าลืมมาตัดไอ้ชุดนี้ให้ทาง FC เด้อครับ
เออสิสิจะตัดให้อยู่เดี๋ยวสิหาเวลาตัดให้
คิดมักตัวใดเป็นกรณีพิเศษบ่เลขเก้าตัว
ลองเว้าให้ FC ฟังพ่อ
เอ่อจริงๆ
อันนี้เบิ่ง
ความจริงแล้วน่ะเนาะ
คิดมัก
กันอันขึ้นมากนี่
อ่า
เก้าแปดหนึ่งกับเก้าห้าหนึ่ง
เก้าแปดหนึ่งกับเก้าห้าหนึ่ง
อืม
อืม
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง อันนี้อันนี้คิดมักซื่อๆแต่เดี๋ยว
บ่บ่
คิดมาก
คิดมักก็ซื้อ
สิตัด เดี๋ยวสินี่อีกเที่ยนึง
เออ
อืม
แล้วบัดที่นี่อันอัน
เอาขีดเส้นใต้ไว้
อันก็บ่ได้หมายความว่า เอาจังไดแปดหนึ่งคือสิมาดูแท้มันบางเที่ยมันก็บ่แม่นอาจจะบ่แม่นแปดหนึ่งมันอาจสิเป็นอ่าไอ้หนึ่งเก้าแปดหนึ่งอิหยังสิไปก็ว่ากันไปจังซี้นะแปดเก้าเก้าแปดหยังก็ว่ากันไป
อืม
แต่ความหมายหรือหนึ่งสิมาอยู่คือเก่ามันก็อาจเป็นได้คือเก่า
เอาทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปได้เนาะ
เออ
ตัวเลขเนาะผู้หมุนยืนอยู่หั่นหกคนบ่มีไผรู้เด้ว่าลูกใดสิตกออกมา
แม่นอยู่
นั่นนะดังนั้นก็ให้ใช้สติดีๆก่อนสิลงทุน
เออ
เซียนม่วนนี่ก็เคยถือเคยผิดมาบ่หน่อยคือกัน
แม่นอยู่
อืม งวดเจ็บหน่อยเจ็บหลายงวดได้
แม่น
หลายก็มีงวดได้หน่อยก็มีปนเปกันไป ฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนี่มันก็ถือว่า มันฟันธงได้บ่100%นี่
ครับ
อืม
อ่าให้แล้วแต่ว่า FC มักตัวใดลดนะไป
แม่นอยู่
เนาะ
แม่น
บัดบัดยามเซียนม่วนถูกนี่ก็สิเป็นอ้วนๆจักหน่อย
อืม
คันเซียนม่วนบ่ถูกนี่จ่อยโลดงวดนั้น
เออ
<laughs>
อืมสิสิเป็นปกติดอกสีเซียนม่วนไอเอาข้าวสารไปสีมาเอ้ยเอาข้าวข้าวเปลือกไปสีมาอ่าเอาไว้แต่ห้วยเกี่ยกินเซียนม่วน
อืม อืม
เออ แต่ว่ายายยายอิหยังเกาะ
ใครล่ะ
ไอ้ยายยายเซียนอันนั้นน่ะเราอันได้ตัวใดสันเซียน
เซียนน้อยบ่
เออเซียนน้อยรามอินทรา
อ๋อเซียนน้อยรามอินทรา
อืมเจียนน้อยเริ่มท่าเอาอยู่ใกล้กันอยู่บ่ได้ไปหากันบ่เอาเจียนน้อยรามอินทราเพิ่นก็ตัวเลขเพิ่นน่ะติ
แต่โตโตวิ่งเหมือนกันอยู่
ตัววิ่งเหมือนกันตัววิ่งเข้าโค้งใกล้เคียงกัน
อ่า
แต่ว่าอ่าตัวเลขจับคู่นี่เซียนน้อยนี่ปิกอัพเดียวคือสิบ่เบิดดอก
อืม
อืม
อืมรถปิกอัพอันเดียวก็สิบ่เบิดดอกต้องได้ใช้สองปิกอัพแต่ว่าก็ก็ยังบ่ได้ตัดชัดเจนอะนะ
เออเออแม่นอยู่
ยังยังยัง
ก็ก็ยังถ่ารอมืออยู่
เราก็ยากคือกัน
อ่า
เราก็ยากคือกันเราก็บ่ได้
อ่า คือคือเราปล่อยชุดเต็ม20โตว
โอ้โหครับ
เราว่าเราสิ
แม่นบ่
เราเดินทางอย่างเดียวยายนั่น
แม่นครับแม่นครับ
อืม
ก็ได้
ถามว่ายี่สิบตัวจริงๆว่าหลายบ่ผมก็ว่าบ่ดอก
บ่หลายนี่คันมาแยกย่อยออกมาก็คือ เอาง่ายๆว่าเลขร้อยตัวเหลือ20ก็บ่ถือว่าหลาย
ครับ
แล้วก็สิตัดมากระชับเข้าไปอีก
อืม
แม่นแม่น
อืม
อ่าจ้อมือจ้อเว้นเนาะ
อืม
อืม
อืมก็ให้แนมๆใส่กันล่ะไปไอ้สาเหตุที่ว่าเอ้าเป็นหยังคือเว้าไปถึงผู้นั้นผู้นี้ อันนี้บ่แม่นเอาว่าสินั่นดอก
ครับ
ก็คือ อยากให้เอาผู้นั้น
อ่า
มาเปรียบเทียบผู้นี้เอาผู้นี้ไปเปรียบเทียบก่อนเฮาสิลงทุนเนี่ย
เปรียบเทียบกันเปรียบเทียบกัน อ่า แม่น
อืมก่อนสิจับลอตเตอรี่จักหนึ่งใบสองใบนี่ก็ให้วิเคราะห์กันดีๆเนาะ
ครับแม่นแม่น
นะก็เลยเว้าไปถึงผู้นั้นผู้นี้แน่อะนะ
ครับ
ว่าเพิ่นเป็นเซียนคำนวณคือกัน
ครับ
เวลาเพิ่นเฮ็ดเลข
อ่า
ออกมานี่ก็ถือว่าเลขเซียนม่วนกับเซียนน้อยนี่ถือว่าใกล้เคียงกันเด้
อ่า ครับ
ก็ก็เลยเว้าไปหาเพิ่นน่ะนะ
เทิงเทิงอ่าเซียนม่วนแจ้งวัฒนะเนี่ย เพิ่นเบิ่งช่องเฮาอยู่
โอ้ปติ
แม่นติดตามอยู่เรื่อยว่าซั่นก็เบิ่งแนวทางของผู้นั้นผู้นี้อยู่
อืม
ปิดแล้ว
เพื่อเอามาเปรียบเปรียบเทียบใส่กัน
อ่า
อืม
เอาตัวเนาะ
ครับ
ตะเวนมันก็เริ่มค่ำลงเรียบร้อยแล้ว อันนี้มาสัมภาษณ์อยู่บ้านเพิ่นอยู่ในอุดรพี่เด้อพ่อพี่น้องเด้อ
เออเอา
เออเพิ่นบ่ได้ออกไปทั้งอ่าต่าง
ต่างอำเภอ
เอ่อต่างอำเภอนะก็เลยตามเพิ่นเข้ามาพ่อแม่พี่น้องก็โทรมาโอ้ยตามเชียนม่วนตามเชียนม่วนนะ
ยากว่ามีเวลาออกไป
ครับ
ก็จำเป็นต้องได้มา
FC ถามหลาย ครับ
อ่าจำเป็นต้องได้มาตาม
เดี๋ยวใกล้ๆมือสิออกไปอยู่สิออกไปอยู่
ครับ
เดี๋ยวค่อยเอ่อนั่นกันเตี้ย
เออเอาโอเคครับอย่างไรคลิปนี้ก็อาจจะให้แนวทาง FT ไว้ซ้ำนี้เนาะก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับตัวเลขของเซียนม่วนครับขอบคุณ
ค่
ครับขอบคุ
หลาย ๆครับ
ะสวัสดีคร
ณครับขอบคุณครับขอบัคุณครับ
สำหรับคลิปนี้ครับ
บสวัสดีค่ะ